ทูบ
กับแผ่นทอง
กับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวย และช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดกุดแห่เนาะค่ะ กุดแห่สิปล่อยตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จากจอมปลวกเนาะค่ะทำพิธีขอจากจอมปลวกเนาะค่ะพี่น้องหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะใกล้ถึงเวลาแล้วเนาะค่ะ ก็ไปรอรับชมรับฟังจากพระอาจารย์เลยค่ะ
สามห้าเจ็ด
เลขอีหยังแน่
เก้าศูนย์ห้าเจ็ดเลขเล่าเลขทะเบียนรถเล่า
แต่ว่ารู้ได้แต่สองตัวสองเก้า
พระอาจารย์ไม่เลขอีหยัง
อัน
อืมหกเก้า
หกเก้าสาม
หกเก้าสาม
ครับ
หกเก้าสามทูบอัน
นี่เป็นเลขทูป
เลขทูบเลขทูบ
แรกครับ
ทูป
หกเก้าสามทูบเทแรกทูบที่สองเป็นสองเก้าเป็นสองเก้าเป็นเลขตัวมัน
จุดครั้งแรก
อันแรกมันได้หก
หกเก้าสาม
ตัวเมจรุวนาคเนเจหาวัตุมิเจเต ภุมมาจยันตุเทวาชรัตรวิสเมยัตถคันธพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรวัตนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนการที่ลูกหลานบริเอ่ยหน้าก็ขอมาอ่าแม่พิธีนี้ที่ลูกอัญเชิญมานี่เพื่อที่จะมาเบิงมาแง่ง มาดูมาแลในสิ่งสิลูกหลาน จะได้ขอจากท่านมือนี้ลูกขออีหลีได้มือนี้บนลูกขอบริขออีหลีได้พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ยพอเหตุใดเพราะว่าเงินทองปัจจัยของเฮามันลอยล้อเด้เหลือบ่กี่เหลือบ่กี่แสนลูกบอกตรงๆเฮาจะได้สร้างได้แปลงหลายอย่างหลายแนวอยู่ลูกหลานก็ได้มาวิ่งมาว่อน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ช่วยดลบันดลบันดาลให้สื่อของเฮาสิ่งเหล่านี้จะได้เอ่อเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่ได้มาเป็นเงินทองที่ได้มาสร้างมาแปลงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดว่าอาราม
เลข
ญาตก็เลยได้ทายของเรา
เพิ่นบอกไว้ล่ะเพิ่นบ่แม่นว่าอนุญาตเพิ่นบอกเพิ่นเป็นคนบอกให้ทาย
โอ้เพิ่น โอ้เพิ่นบอกว่าทายเอาอาจารย์โลดเพิ่นวางสีเนาะ
อ่าเพราะว่า จ้ะ
เห็นหน้ารถ
ให้เห็นหน้าอาจารย์โลด
เพราะว่าเพิ่นไปผ่าตัดหัวใจ มาเพิ่นเลยว่ามันตายแล้วเกิดใหม่
อยากให้พี่น้อง FC เห็นมาสั่นไปอีกที
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วพี่น้อง
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเข้าไปกระดานบัตรเนี่ย
น้องวันนี้ได้แล้วเนาะ
อืมได้แล้วได้แล้ว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขนาด
อ่าเดี๋ยวตามแอดไปเบิ่ง
เดี๋ยวเฮาล่อเลขขึ้นบอร์ดก็ได้ครับพี่น้อง FC ครับ
เบิ่งคักๆเลขเจ็ดเลขสองใช่ป่ะชัดเจนเลย
เจ็ดกับสองพนะพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยไปเบิ่ง
สองนะครับ
เจ็ดเจ็ดแล้วเลข
โอ้เจ็ด
เลขล่างเจ็ด
เลขสองนะครับเนาะ
เลขล่างเก้าสอง
เลขเจ็ดสองชัด
เลขล่างเก้าสองให้บ่นี่เก้าสองให้บ่นี่
นะครับ
เก้าสองชัดเจน
เก้าสองกับเจ็ดสองนะครับ
เลขล่าง
เลขบนพระอาจารย์ลงตามอีกน้อยนะครับเพราะว่ามันเห็นหนา
เอาให้ประธานเบิ่งก่อน
เออให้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 อันนั้น
เห็นมันผู้
นั่นวัดเรื่องให้ก็ได้
เอาพี่น้องแคปเด้อครับเด้อแคปหน้าจอแล้ว
อันนี้สดๆเลยนี่
ก็ได้แบบนี้
สดๆตั้งอันนี้สดๆเลยนะครับเนาะ
ปูนะปู
แต่คืออันนี้รูปภาพที่พระอาจารย์
หาพระอาจารย์บ่ได้ค่ะเข้าใจเนาะค่ะพี่น้อง FC เด้อ
เป็นรูปภาพที่พระอาจารย์
ช่อง YouTube หลายค่ะเขาบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
ตรงนี้นะครับ
กันหมด
ทางนี้หน่อยค่ะ
มาหันมาทางคนมีโชคแล้วนะครับ
น่าสร้างเจ้านั่งแล้วครับนั่งแท่นพระอาจารย์ก็ได้
เออ
เราก็บ่อยากนั่ง
โอ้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 บัง
มันเหลื่อมนะครับเห็นใบไม้
เอาบัดนี้ถ้าไปคืนกันไปเบิ่งกระดานพี่น้องไปเบิ่งอยู่กระดานจังซี่แล้วก็บ่แล้วดอกเนาะไป
เอานะครับเนาะ
เอาเอาไปได้แล้วก็ออกไปให้เขาน้ำเลยค่ะ
เอานี่นะครับเนาะชัดเจนนะครับเนาะ
งามนะครับเจ็ดสองเก้าสองโอ้งามงามพี่น้องเอ้ยนะครับแอดมินก็เห็นใกล้ๆข้างแรกนะครับเนาะตัวเลขเจ็ดตัวเลขสองน่ะสวยงามนะครับ แต่ว่าตัวเลขศูนย์อยู่ข้างล่างนี่ติอยู่
แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะพี่น้อง FC ได้ชัดค่ะ
นะครับตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
อยู่กระดาน
นะคะเดี๋ยวนะคะ
แต่ว่าเห็นตัวเลขศูนย์อยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนะครับ
ชัดมากเลยค่ะ
เออคือจังเลขทูบเลย
เจ็ดสองเนาะ
ครับศูนย์เจ็ดสอง
อืม
ศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองผ่านเลขทูบเลย
สี่เจ็ดสองอู้จะถือใจแอดมินค่ะน้องบาน
ถืออยู่ถือไก่เจ้าของเนาะแต่ว่าอยู่ในหันมันบ่แม่นเนาะมันเป็นเจ็ดสองศูนย์เนาะ
ให้ทางช่องจึงแป๊บนึงค่ะ
นี่นะครับ อันนี้เลขศูนย์เนี่ย อันนี้เลขศูนย์นะครับเด้ออันนี้เลขสองอันนี้เลขเจ็ดนะครับ
คุณแม่เสือขาวเนาะ
นี่นะครับ
หันมาทางนี้แป๊บหนึ่งค่ะ
เอาตัวเจ้า
มันเหลี่ยม
นะครับเด้อเอาตัวเจ้าของมา
เขาไ่ถึงสองลายโอ้คือเหลี่ยมเนาะเหลี่ยมนะพอเนาะอนุญาตว่างเก้าอี้ดูค่ะ
เขียนขึ้นกระดานนะคะ
เดี๋ยวเราจะจึงให้ FC เบิ่งมันมันเหลี่ยมเขาถือว่าถึงหันช่องมันหลายค่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะพี่น้อง FC ค่ะชัดมากเลยค่ะเจ็ดสองเจ็ดสองอย่างเนาะแคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับนะคะตัวเลขอยู่วัดกุฎแห่ด้วยค่ะพี่น้อง FC เด้อค่ะสำหรับ FC เห็นเป็นแบบพิจารณาค่ะสำหรับแอดมินเห็นเป็นเจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะ
กระดานบ้านเฮา
ค่ะ
ขึ้นแล้ว
โอเคเนาะไปเบิ่งอยู่กระดานเนาะค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูที่กระดานอีกทีนะคะเนาะขอเขียนเลยนายที่เขียนว่าวัดกุฎแห่นะ
ตรงกับรถขนาดเลยมันยกลูกตีนั่นน่ะ
ห้าสี่เจ็ดกับเก้าสองนะครับ
นี่ว่าตาโกสาธุสาธุค่ะสู้ไหมก็ม่วงสู้ไหม
แตก
ไปอีก
ได้แล้ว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 พี่น้องได้แล้วเข้าไปกระดานบัตร
วันนี้ได้แล้วเนาะ
อืมได้แล้วได้แล้ว
ค่ะเดี๋ยวตามแอดไปเบิ่งกระดานน้ำกันค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
อาจารย์คือว่า
ในแนวทางตัวเลขแล้วค่ะ
คือเก่าวะนี่ตรงกันนี่เต้นอย่างเดียวที่นี่
บักบัก
เดี๋ยวเฮาล่อเลขขึ้นบอร์ดก็ได้ครับพี่น้อง FC ครับ
เบิ่งคักๆเด็กเกียรเด็กสองที่บ่เตี้ยเลย
เจ็ดกับสองขนาดพี่น้อง
เนี่ยเนี่ย
เจ็ดสองอยู่ข้างหน้า
เจ็ดสอง
ข้างหน้ามีห้าห้าเก้าห้าเก้าเท่าน่ะ
ห้าตัวไหนอีกนี่
นี่นะครับเจ็ดสองนะครับเนาะ
เลขล่างเก้าสอง
เลขเจ็ดสองครับนะครับ
เลขล่างเก้าสองให้บ่นี่เก้าสองให้บ่นี่
เก้าสองชัดเจน
เก้าสองกับเจ็ดสองนะครับ
เลขล่างที่คนพระอาจารย์ลงตามอีกน้อยนึงครับเพราะว่าเห็นหน้า
เอาให้ประธานเบิ่งก่อน
เออให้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 อันนั้น
เห็นมันผู้
นั่นวัดให้ก็ได้
เอาพี่น้องแคปเด้อครับเด้อแคปหน้าจอแล้วครับ
อันนี้สดๆเลยนี่
สดสดๆเลยนะครับ
ปูนะปู
แต่คืออันนี้รูปภาพที่พระอาจารย์
ไปหาพระอาจารย์บ่ได้ค่ะจากนี้หน่อยค่ะ
มาหันมาทางคนมีโชคน้ำนะครับ
หน้าสร้างเจ้านั่งแล้วครับนั่งแท่นพระอาจารย์ก็ได้
เออ
เราก็บ่อยากนั่ง
โอ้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 บัง
มันเหลื่อมนะครับเห็นใบไม้
เอาบัดนี้ถ้าไปคืนกันไปเบิ่งกระดานพี่น้องไปเบิ่งอยู่กระดานจังซี่แล้วก็บ่แล้วดอกเนาะไปมาทางที่
เอานะครับเนาะ
เอาเอาไปไปแล้วก็ออกไปให้เขาน้ำแน่ค่ะ
เอาเดี๋ยวนะครับเนาะชัดเจนนะครับเนาะ
ชัดเจนชัดเจนนะครับ
ชัด
เจนนะครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะครับ
ส่งหลายก็เลยเขาบ่ถึงค่ะ
นะครับนะใกล้ๆยังไงนะครับเนาะเอาเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเด้อโอ้นะครับงามงามงามนะครับ ตัวเลขเลขเจ็ดงามครับ
ที่พระอาจารย์มันจะขึ้นกระดานนะพี่น้อง
งามนะครับเจ็ดสองเก้าสองโอ้งามงามพี่น้องเอ้ยนะครับแอดมินก็เห็นใกล้ๆข้างแรกนะครับเนาะตัวเลขเจ็ดตัวเลขสองน่ะสวยงามนะครับ แต่ว่าตัวเลขศูนย์อยู่ข้างล่างนี่ติอยู่
แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะพี่น้อง FC ได้ชัดค่ะ
นี่ตัวเลขศูนย์อยู่ข้างล่าง
ขออนุญาตอีก อีกแป๊บนึงค่ะ
เด้อ
ช่องนี้เขาบ่ได้น้ำเพิ่น
โอ้มันเหลี่ยมเนาะค่ะ
มันเดี๋ยวไปเห็นมันเหลี่ยม
ศูนย์เจ็ดสองครับครับตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
ชัดๆอยู่กระดาน
เดี๋ยวนะคะ
แต่ว่าเห็นตัวเลขศูนย์อยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนะครับ
ชัดมากเลยค่ะ
เออคือจังเลขทูบเลย
เจ็ดสองเนาะ
ครับศูนย์เจ็ดสอง
อืม
ศูนย์เจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองผ่านเลขทูบเลย
สี่เจ็ดสองอู้ยก็ถือใจแอดมินแถวน้องบาน
ถืออยู่ถือไก่เจ้าของเนาะแต่ว่าอยู่ในหันมันบ่แม่นเนาะมันเป็นเจ็ดสองศูนย์เนาะ
ในทางช่องจึงแป๊บหนึ่งค่ะ
นี่นะครับ อันนี้เลขศูนย์เนี่ย อันนี้เลขศูนย์นะครับเด้ออันนี้เลขสองอันนี้เลขเจ็ดนะครับ
คุณแม่เสือขาวเนาะ
นี่นะครับ
หันมาทางนี้แป๊บหนึ่งค่ะ มันเหลี่ยม
นะครับเด้อตัวเจ้าของมา
เขาบ่ถึงตรงหลายโอ้คือเหลี่ยมเนาะเหลี่ยมนะพอเนาะอนุญาตว่างเก้าอี้ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะจึงให้ FC เบิ่งมันมันเหลี่ยมเขาถือว่าถึงหันช่องมันหลายค่ะแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะพี่น้อง FC ค่ะชัดมากเลยค่ะเจ็ดสองเจ็ดสองอย่างเนาะแคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับนะคะตัวเลขอยู่วัดกุฎแห่ด้วยค่ะพี่น้อง FC เด้อค่ะสำหรับ FC เห็นเป็นแบบพิจารณาค่ะสำหรับแอดมินเห็นเป็นเจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะ
กระดานบ้านเฮากระดานขึ้นแล้ว
โอเคเนาะไปเบิ่งอยู่กระดานเนาะค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูที่กระดานอีกทีนะคะเนาะขอเขียนเลยนายที่เขียนว่าวัดกุฎแห่นะ
ตรงกับรถขนาดเลยมันยกลูกตีกันนะ
ห้าสี่เจ็ดกับเก้าสองนะครับ
เออค่อยเขียนเจ็ดสองแล้วกูก็เขียน
ว่าแล้วว่าเจ็ดสองมันเป็นตัวนั้นแต่ว่าตัวนี้
เป็นเลขเพิ่น
เออมันมีหามีเก้าอยู่อยู่
แล้วก็เก้าสองนะครับ
หมายเลขธนาคารผมอืมไป
แล้วพี่น้องเห็นอยู่ในตอนที่ว่าอาจารย์จับกับพี่น้องจับเอาเองนะครับ
เอาเองก็ได้เด้อ
จับเอาเองก็ได้นะครับ
วันที่นะวันที่นะเขียนวันที่ให้นะจ้า
เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้อง FC เด้อใจเย็นๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ของมีไม่กี่นะฝนมาก
เขียนเลขสิบหกเลยครับ
ห้าสี่เจ็ดกับเก้าสองค่ะพี่น้อง FC ค่ะ
สิบหกตัว
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของกุดแหเนาะค่ะที่ทำพิธีขอจากจอมปลวกเนาะค่ะพี่น้องก็ได้ห้าสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสองเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็เก้าสองเด้อพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของทางวัดกุดแหเนาะค่ะพี่น้องค่ะมากกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวย ช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะกับสำหรับคลิปนี้ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ